สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สารภาพทิ้งลูกลงแม่น้ำ นิ่มแม่น้องต่อรับสารภาพ ทิ้งลูกลงแม่น้ำ ตำรวจภูธรภาค เจ็ด เตรียมแถลงข่าว พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน เผยนิ่มแม่น้องต่อวัยแปดเดือน ยอมรับสารภาพ ทิ้งลูกลงแม่น้ำ ด้านตำรวจภูธรภาค เจ็ด เตรียมแถลงข่าวด่วน หลายคนยังคงติดตามกันต่อเนื่องกับคดีน้องต่อหายตัวปริศนา ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เผยเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีระบุว่า วันนี้คดีน่าจะเสร็จสิ้น เนื่องจากนางสาวนิ่ม แม่ของน้องต่อรับสารภาพ เบื้องต้นว่าพลั้งมือทำลูกตก จนมีอาการชักจึงนำน้องต่อไปทิ้งลงแม่น้ำ นอกจากนี้ผลจากการเข้าเครื่องจับเท็จพบว่านางสาวนิ่มให้การเท็จทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสอดรับกับผลของโรงพยาบาลตำรวจที่ตรวจสุขภาพจิตของนิ่มไม่ได้มีการป่วยทางจิตแต่อย่างใด ดังนั้นการตรวจโดยเครื่องจับเท็จก็สามารถยืนยันได้ว่าสามารถนำมาประกอบสำนวนได้ ทั้งนี้ช่วงเช้าจะมีการสอบปากคำนางสาวนิ่ม ซึ่งจะมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อัยการและพนักงานสอบสวนมาร่วมสอบปากคำด้วยทั้งหมด เพราะคำรับสารภาพจะเชื่อมโยงกับหลักฐานที่ตำรวจมีทั้งหมด ซึ่งตำรวจภาค เจ็ด จะแถลงข่าวรายละเอียดอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ